สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสวัสดีทุกท่านนะคะ ทุกกำลังใจเด้อค่ะ โอ้ยสิพามาเบิงอัน หมักผลไม้นะคะ พี่น้องค่ะมาเบิงเบิงเบิงค่ะพี่น้อง งามบ่งามบ่เป็นลูกนะคะดกบ่ค่ะพี่น้อง เห็นดกบ่ดกบ่ค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะสิพามาเด็ดเอาไปตำส้มตำนะคะ พี่น้อง จากสองกำสามกำก็พอกินอยู่แล้วค่ะ โอ้ยนะคะกินแล้วเขาระบายดีเด้อค่ะพี่น้องส้มเปรี้ยวๆคือมักย่อมบ้านเฮานะคะลูกแอปเปิลน้อยนะคะ พี่น้อง แอปเปิลน้อยแบบสายพันธุ์น้อยๆคล้ายๆคือมักย่อมเฮาน่ะแหมแต่ว่าเฮาก็อยู่นี่เขาเอิ้นมักย่อม มักย่อมมักย่อมฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่สิพาแวะมาเบิ่งนะคะ พี่น้องค่ะสิออกเปรี้ยวๆนะคะ พี่น้องค่ะสิออกเปรี้ยวๆตำส้มนะคะถ้าตำใส่อันมักยกมักย่อบ้านเฮานะคะ พี่น้องแซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บออกสมๆคือบักย่อมสมปีดคือกันนะคะ พี่น้องค่ะ แต่อีกจักประมาณอันเดือนเดือนสิงหานะคะ พี่น้องเม็ดแก่ๆคือจะเม็ดเม็ดมันข้างใน มันสิคืออันอันนั้นไหมคือบักย่อมเฮานั่นล่ะค่ะ พี่น้อง ตำนะคะช่วงนี้ว่าเม็ดมันอ่อนอยู่นะคะ พี่น้อง ตำแซ่บแซ่บเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ นะ ดกดกค่ะพี่น้องค่ะ ก็ปีนี้ก็ว่าคันว่าบ่ดกก็บ่ดกปานใดดอกค่ะพี่น้องปีกายนี่ดกกว่า เพราะว่าปีนี้อากาศมันหนาวเนาะค่ะพี่น้อง อากาศมันหนาว ดอกมันออกดอกออกดอกแล้วพี่นะ ทีนี้อันหิมะตกมาใส่เนาะก็รอบสองหิมะดอดมาอีกค่ะพี่น้อง ไปสิพาไปเบิ่งทางพุ้นอีกค่ะ สองพาสองเบิ่งดอกไม้ว่าซั่นแวะมากับเบิ่งพากันเบิ่งดอกไม้นะคะพี่น้อง มาเบิ่งลูกวัวกันนะพี่น้องโอ้ยหมาหน่อยว่าซั่นเอ้ยไปตาหน้าหักคือหมาหน่อยค่อยคักพี่น้องค่ะ เบิ่งมันนำภาพมาก็แวะเห็นดอกไม้ก็วาดปึ๊บใส่โลดเด้อว่าซั่นว่าโอ้ยเป็นตางามคักพี่น้องค่ะ เป็นตางามคักค่ะพี่น้องค่ะดอกไม้นะคะ โอ้ยสวยๆลมพัดวิววิวบรรยากาศดีนะคะ พี่น้องค่ะ หวานว่าซั่นว่าบรรยากาศดีดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันบรรยากาศดีคักนะพี่น้อง โอ้ยว่าซั่นพี่น้องบรรยากาศนี่ค่ะ คือใบอันกะเพราเฮานะแหมกะเพราใหญ่เฮานะคะพี่น้อง ใบคือคือเด้อแต่ว่าบ่แม่นใบกะเพราดอกค่ะพี่น้อง ใบคือกันคักถ้าเจ้าสังเกตดีๆคือใบกะเพราเฮานะคะ โอ้ดอกไม้นะคะพี่น้องดอกไม้นะคะ บรรยากาศเย็นเย็นว่าสนองพี่น้องเราไปสิพาไปเบิ่ง โอ้ปีนี้ ต้นนี้ก็บ่นั่นแม่พี่น้อง ต้นนี้เบิ่งดอกไม้ก็ได้เนาะเป็นดอกไม้นี่ก็ดอกน้อยๆนะสวยๆเด้อเพิ่นเบิ่งไกลๆก็สวยๆนะคะพี่น้องค่ะ พามาเบิ่งนะคะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศงามงามเด้อค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศค่ะ งามงามเด้อค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศงามงามเด้อค่ะพี่น้อง บรรยากาศว่าซั่นว่าโอ้ยว่าซั่น มันบ่ใครติดเด้อพี่น้องบ่ใครติดเด้อน้อยน้อง ปีนี้ผลไม้บ่ใครติดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่ใครติดเลยแหมเพราะว่ามันอากาศมันหนาวเนาะปีนี้มันหนาวเด้อค่ะ ถ้าปีใดอากาศหนาวๆนี่ค่ะผลไม้บ่ใครติดแต่ผลไม้แพงนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ้ยว่าซั่นผลไม้ติดว่าซั่นอันปีนี้อันมันก็เขาเอิ้นหยังก็สตรอเบอรี่บ่สตรอเบอรี่บ่แม่นสิก็เขาเอิ้นหยังก็ ผลไม้ค่ะพี่น้องโอ้ยสันสิพาส่อง สิพาส่องเบิ่งนะคะพี่น้องสิพาส่อง เบิ่งนะคะพี่น้อง สิพาส่อง สิพาส่องเบิ่งค่ะพี่น้อง ผลไม้นะคะพี่น้อง สิพาเบิ่งผลไม้นะคะโอ้ปีนี้นะคะพี่น้องค่ะ ผลไม้งามงามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งค่ะเอ๊ะว่าซั่นว่าสิพาไปเลาะเบิ่งพุ่นว่ามันสิติดบ่พี่น้องปีนี้ว่าทุกปีก็ข้อยก็ย่างผ่านมาแถวนี้ล่ะค่ะพี่น้อง โอ้ดอกไม้นะคะพี่น้องดอกไม้ ดอกไม้ค่ะดอกไม้โอ้ดอกไม้งามๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ดอกไม้ มีแต่งามๆว่าซั่นว่าโอ้พาไปเหมือนดอกอันดอกดอกทานตะวันบ้านเฮาน่ะค่ะพี่น้อง มันคือดอกดอกทานตะวันบ้านคือดอกทานตะวันคือบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ คือดอกทานตะวันนะคะพี่น้อง โอ้อันนี้ต้นอะไรหยังคือดอกมันคืองามแท้ค่ะว่า คล้ายๆเนาะ คือคล้ายๆดอกนั้นเป็นหน่อยจังว่าซั่นว่า โอ้ลูกพัวนะคะพี่น้อง มันบ่บ่ค่อยติดหน่วยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเอาค่ะพี่น้องเห็นบ่คล้ายๆมันนั่นลูกนั่นแหม มันคืออันลูกอันนั้นถ้าแม่ลูกอัน มักย่อมนั่นล่ะมันจะออกสีเอ็นสีม่วงมันสิออกเปรี้ยวๆคือกันเด้อค่ะพี่น้องออกเปรี้ยวๆคือกันนะคะพี่น้องตัวนี้จะเป็นพันธุ์สี สีน้ำตาลดำนะคะพี่น้องปีกายนี่ดกดกเด้อพี่น้อง ดกว่าซั่นพอเลิกงานมาเขาก็มันเก็บเอาเก็บพอไม่ได้กินนะคะพี่น้องเก็บทีละกำสองกำเอาไปจิ้มพริกเกลือเนาะได้อากาศแดดร้อนๆเหนื่อยๆว่าซั่นว่า พอได้กินแต่ปีนี้บ่ค่อยดกปานใดปีกายดกจนงากองนะคะพี่น้องสุกเต็มต้นค่ะสุกเต็มต้นค่ะพี่น้องค่ะ สุกเต็มต้นค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยว่าซั่นว่า สุกเต็มต้นนะคะพี่น้องค่ะสุกเต็มต้นเด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นว่า สุกเต็มต้นนะคะพี่น้องค่ะว่าซั่นว่า สุกเต็มต้นนะคะพี่น้องคือว่า สุกเต็มต้นนะคะพี่น้องค่ะสุกเต็มต้นนะคะพี่น้องค่ะโอ้ย บรรยากาศว่าซั่นโอ้ยสุกเต็มต้นนะคะพี่น้องค่ะ สุกเต็มต้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อเบ้อบรรยากาศอ่อนๆว่าซั่นว่า บรรยากาศนะคะ บรรยากาศแซ่บๆนะคะพี่น้องแซ่บๆนะคะ แซ่บๆนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ยว่าซั่นว่าเสียงแซ่บๆนะคะพี่น้องโอ้ยงามครับว่าซั่นว่า ว่าก็แซ่บๆคักๆนะคะพี่น้องค่ะโอ้ยมาไปไปไปเลาะเลาะไปเลาะไปนะคะพี่น้องเลาะไปนะพาพากันเลาะไปนะคะพี่น้องค่ะโอ้ยสิพาเลาะนะคะพี่น้องเลาะไปเบิ่งนะคะพี่น้องค่ะเลาะไปโลดเลาะไปโลดสุดในบันทึก เอ้ยว่าสิวันว่าเอ้ยเว้าอยู่แวะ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 ว่าซั่นว่าเว้าอยู่ผู้เดียวก็เว้าเป็นนะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะคืออันต้นขี้เหล็กบ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้อง คือกันค่ะแต่เบิ่งดีๆคล้ายๆนะคะคือยอดใบขี้เหล็กนะคะ แต่ว่ามันบ่แม่นยอดขี้เหล็กเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มันบ่คือยอดขี้เหล็กเด้อค่ะพี่น้องอีแข็งขี้เหล็กเห็นว่าเบิ่งไปเบิ่งมาเด้อค่ะพี่น้อง แต่เฮาหดออกมามาดมๆกินๆนี่มันมันบ่คือนะคะ มันสิคล้ายๆต้นน่ะหยังเนาะว่าซั่นจำบ่ค่อยได้เนาะมาอยู่นอกก็เลยลืมแล้วเนาะพอเห็นบ่ใบมันสิคือกันกับใบขี้เหล็กนะคะพี่น้อง เห็นบ้านเฮามันว่ามันมีขี้เหล็กสองอย่าง อันพี่ขี้เหล็กอันพันธุ์ขาว กับอันนี้เนาะใบเข้มๆเนาะบ้านเฮาเนาะพี่น้อง มันมีมีหลายพันธุ์นะคะใบขี้เหล็กบ้านเฮานะคะพี่น้อง นะคะพี่น้องโอ้ยแวะมาซะโอ้ดอกไม้แต่ดอกสีม่วงนะคะเว้ยสงามเลยเนาะ สวยงามอยู่เด้ดอกไม้กุหลาบนี่ว่าซั่นว่าสมางามอยู่เด้นะคะพี่น้องค่ะเสียงงามๆอยู่นะคะพี่น้อง ไปเลาะเลาะเลาะไปย่างไปค่ะพี่น้องเฮ้ยพี่น้องเห็น ยอดผักกูดบ่ค่ะพี่น้องโอ้ยได้ผักกูดไปกินแจ่วป่นปลาแดกแล้วเด้อพี่น้องโอ้ย เดี๋ยวจากสองกำเนาะพี่น้องเนาะเด็ดจากสองกำพี่น้องเด็ดจากสองกำพอจะได้ไป จำเจียวปลาแดกเนาะเอาดิบจักหน่อยนะคะ กินแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องผักกูดบ้านเฮาเด้อค่ะผักกูดฝรั่งนะคะพี่น้อง นะเห็นบ่คือกันนะคะคือผักกูดบ้านเข้าเฮานะคะพี่น้องผักกูดนะคะเบิ่งยอดมันเด้อค่ะเด็ดเอาได้แล้วเด้อค่ะ เด็ดเอาพี่น้อง เด็ดก่อนว่าสิพาเด็ดเอาเด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นว่า <laughs> ข่อยได้แล้ว ของกินแลงมื้อนี้นะคะพี่น้องผักกูดนะคะพี่น้องส่องให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนเดี๋ยวข่อยก็สิเด็ดเอาเด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นว่าเมื่อยข่อยก็ได้มาสองกำแล้วว่าซั่นว่าข่อยสิได้สองกำข่อยสิพาเจ้าว่าซั่นเนี่ยข่อยสิเด็ดนะพี่น้องสิเด็ดพามะกรูดนะคะพี่น้องค่ะพาเด็ดผักกูดเด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นผักกูดกับแจ่วเฮานะคะพี่น้อง ผักกูดกับแจ่วนะคะพี่น้องค่ะว่าคันว่าโอ้ยผักกูดผักกูดนะคะพี่น้องพาย่างเลาะไปนะคะเนาะย่างเลาะไปลงไปเลิงอันทางแม่น้ำนะคะพี่น้องไปยามชมบรรยากาศบรรยวิวนะคะพี่น้องค่ะบรรยากาศชมวิวเด้อค่ะพี่น้องเด้อว่าซั่นว่า บรรยากาศชมวิวเด้อค่ะพี่น้องเด้อว่าซั่นว่าบรรยากาศชมวิวนะคะพี่น้องว่าซั่น พาเลาะไปนะคะพี่น้องแถวนี้ก็มีอยู่ค่ะแต่ต้นบ้านบ้านใหญ่อยู่ค่ะใบมะกรูดนะคะพี่น้อง นะคะบางบริเวณก็มีคนย่างออกค่ะออกย่างออกกำลังกายในก่อนบรรยากาศพี่น้องสวยบ่ว่าซั่น บรรยากาศนะคะพี่น้อง บรรยากาศชมวิวนะคะพี่น้องค่ะเห็นบ่รถเพิ่นแล่นไปแล่นมาเพื่อบ่ได้แล่นเร็วคือบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อเขาจะมีสองเลนนะคะพี่น้องเขาจะมีสองเลนมีต้นไม้กั้นกลางนะคะพี่น้องได้วิ่งอย่างน้อยก็ยี่สิบ สามสิบนี่แหละค่ะเขาบ่ได้วิ่งเร็วเด้อค่ะพี่น้อง เขาบ่ได้วิ่งเร็วคือบ้านเฮาเด้อว่าซั่นว่า เขาว่าเรานะวิ่งเร็วบ่ได้เพราะว่ากล้องมันหลายนะคะพี่น้อง พาเลาะลงมาในคลองนะคะลงมาเลาะเดินเล่นตามแม่น้ำนะคะพี่น้องมาชมบรรยากาศแม่น้ำนะคะพี่น้องค่ะกับกับบรรยากาศนะคะพี่น้องค่ะกับบรรยากาศนะคะพี่น้องค่ะพี่น้องกับบรรยากาศนะคะพี่น้องนะคะ กับบรรยากาศนะคะพี่น้องค่ะเห็นบ่บรรยากาศนะคะแม่น้ำแม่น้ำนะคะพี่น้องชมวิวนะคะมื้อแลงมากค่ะจิมีเรือออกนะคะมันจะเป็นร้านอาหาร ส่งลงลงเรือนะคะกินอาหารนะคะในเรือนะคะพี่น้อง ชมวิวบรรยากาศนะคะพี่น้องเคยมาอยู่ค่ะมากับคุณสามีนะคะกับลูกกับผัวนะคะวันเกิดเพิ่นนะคะพี่น้อง ก็เลยมา ขอบคุณนะคะสุดท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์